เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าสาววัย 18 ปีชาวญี่ปุ่น ซึ่งในตอนเด็กเธอมีน้ำหนักที่พอดี ไม่ได้เป็นเด็กที่อ้วนอะไรขนาดนี้ แต่ทว่าหลังจากที่พ่อแม่ของเธอหย่าร้างกัน เธอก็มักจะไปกินข้าวบ้านคุณปู่คุณย่าเป็นประจำ พอพ่อเลิกงานกลับมา เธอก็กินข้าวมื้อดึกเป็นเพื่อนกับพ่อ ซึ่งเป็นอย่างนี้มาหลายปี จนเป็นเหตุทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำหนักสูงถึง 116 กิโลกรัม เหตุเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆเก้าอี้ที่เธอนั่งอยู่เป็นประจำ ก็เกิดรับน้ำหนักของเธอไว้ไม่ไหว เก้าอี้พังจนไม่สามารถใช้งานได้อีก ส่วนเธอก็ก้นกระแทกกับพื้นอย่างแรง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็ตัดสินใจที่จะลดน้ำหนัก เรื่องราวของเธอได้ถูกรายการทีวีของญี่ปุ่น นำไปเสนอออกสื่อแบ่งปันเรื่องราวความมุ่งมั่นหนักแน่นในการลดน้ำหนัก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก โดยคุณปู่คุณย่ารู้สึกว่าหลานควรที่จะลดน้ำหนักลงบ้างได้แล้ว จึงช่วยหลานอีกแรงในการช่วยให้เธอสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จ โดยจะคอยเตือนไม่ให้เธอกินข้าวมากเกินไป และเตือนให้เธอไปออกกำลังกาย จนกระทั่งสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จเมื่อพิธีกรได้ถามเธอว่าเธอทำอย่างไรถึงสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จ เธอก็บอกว่าในมื้อเช้าฉันจะกินโยเกิร์ต มื้อกลางวันจะกินแท่งชีสกับน้ำผลไม้โซดา ส่วนมื้อดึกก็ทานข้าวแต่ถ้วยเล็กมาก จากนั้นหลังรับประทานอาหารเสร็จใน1ชั่วโมง ก็จะออกไปวิ่งอีก4ชั่วโมง เป็นระยะเวลาติดต่อกันทุกวันจากน้ำหนัก 116 กิโลกรัมเหลือมาเพียงแค่ 49 กิโลกรัม กลายเป็นคนใหม่ที่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เรื่องราวนี้เมื่อใครได้รับรู้ได้ยินได้ฟังหรือได้ไปอ่านมา ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนว่าสามารถลดน้ำหนักได้ถ้ามีความพยายามและความตั้งใจ